วันจันทร์ค่ะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันจันทร์นะคะประจำวันศุกร์ที่ สิบแปด กันยายนนะคะในเรื่องของการงานนะคะอาจจะมีการหงุดหงิดหัวเสียนะคะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะให้รำคาญใจต้องระมัดระวังในเรื่องของการพูดสักนิดหนึ่งนะคะแต่ในเรื่องของการเงินนะคะใครที่สัญญาอะไรว่าจะเอาเงินมาให้เรานะคะก็จะได้ตามนั้นนะคะรวมถึงนะคะคุณนั้นนะคะอาจจะมีการเสียเงินนะคะไปกับการหาหมอฟันการเสียเงินไปกับการพวกซื้อนะคะอะไรต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพฟันด้วยนะและสำหรับในเรื่องของความรักนะคะผู้ที่เกิดวันจันทร์ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งกรองคนที่เข้ามาในช่วงนี้ให้ดีมีโอกาสที่จะไปคบนะคะหรือไปพบรักซ้อนนะคะโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนั่นเองค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอังคารนะคะประจำวันศุกร์ที่ สิบแปด กันยายนนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นจะมีความคิดสร้างสรรค์ดีเป็นพิเศษมีโอกาสนะคะที่จะนะคะได้เดินทางนะคะหรือได้ดึงงานเก่านั้นนะคะกลับขึ้นมาทำอีกนะคะโดยใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะงานเดิมค่ะแต่เปลี่ยนวิธีการคิดก็ให้ผลที่ต่างกันนะคะแต่ในเรื่องของการเงินนะคะผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นยังเครียดอยู่ค่ะยังมีนะคะสภาวะการเงินที่ตึงมืออยู่นะคะอย่างไรก็ดีเนาะพยายามที่จะลดรายจ่ายแล้วก็ดีนะคะและสำหรับในเรื่องของความรักไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ระวังมีปากมีเสียงกับคนรักด้วยเรื่องเดิมๆเรื่องไม่เป็นเรื่องนั่นเองค่ะต่อมาดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธนะคะประจำวันศุกร์ที่ สิบแปด กันยายนนะคะในเรื่องของสุขภาพนี่ขึ้นมาก่อนเลยผู้ที่เกิดวันพุธต้องระวังช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะคะก็ต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพให้ดีการงานนั้นนะคะจะเด่นนะคะเพราะว่าดวงชะตาของคุณนั้นจะมีเพศหญิงมาอุปถัมภ์หรือเพศหญิงนั้นจะนำพาโอกาสทางการงานให้สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธท่านใดที่กำลังตกงานอยู่นะคะลองรับฟังคำแนะนำจากเพศหญิงหรือลองนะคะไปนะคะขอความช่วยเหลือดูประสบความสำเร็จนะคะแต่ในเรื่องของการเงินนะคะส่วนใหญ่ก็จะเสียไปกับค่าหยุดค่ายาค่าสุขภาพของตัวเราเองและของคนที่ ที่เรารักนะคะในเรื่องของความรักเนี่ย ค่อนข้างที่จะเด่นมีโอกาสที่จะเดินทางนะคะหรือคนรักเดินทางมาหานะคะมีโอกาสพบเจอคนรักในวันศุกร์ที่ สิบแปด กันยายนค่ะต่อมาดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสนะคะประจำวันศุกร์ที่ สิบแปด กันยายนนะคะในเรื่องของการงานค่ะงานที่เกี่ยวข้องนะคะกับทางไกลค่ะงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาการค้าขายประสบความสำเร็จอย่างดีนะคะแต่ในเรื่องของการเงินนะคะอย่าปล่อยให้มันหลุดออกจากกระเป๋าเราเร็วนักนะต้องมีในเรื่องของการกลั่นกรองนะคะแล้วก็มีการมีสติในการใช้เงินนะคะมีโอกาสที่จะใช้เงินนะคะแล้วมาเสียดายภายหลังได้ความรักนะคะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ค่ะมีโอกาสนะคะที่จะนะคะ มีเรื่องนะคะที่อัดอั้นตันใจนะคะมีโอกาสที่อยากจะสอบถามคนคนรักอยากจะพูดออกไปแต่ก็พูดออกไปไม่ได้เหมือนน้ำท่วมปากนะในวันศุกร์ที่ สิบแปด กันยายนต่อมาดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ค่ะประจำวันศุกร์ที่ สิบแปด กันยายนนะคะข่าวดีค่ะทั้งในเรื่องของนะคะการงานและความรักนะคะการงานประสบความสำเร็จมากขึ้นนะความรักนะคะหากคุณนั้นนะคะไปแอบชอบใครรักใครไปสารภาพรักเลยนะในวันศุกร์ที่ สิบแปด กันยายนเป็นจังหวะที่ดีแต่ในเรื่องของการเงินนะคะมีโอกาสที่จะเสียเงินไปค่ะด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะหรืออาจจะเสียนะคะในเรื่องของค่าซ่อมนู่นซ่อมนี่นะคะและเรามัดระวังสักนิดนึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับร่างกายอย่างเช่นเดินเตะโต๊ะนะคะหรือเดินลื่นนะคะอาจจะทำให้คุณนั้นหัวเสียได้นะคะนิดนึงค่ะในเรื่องของความซุ่มซ่ามของตัวเองต่อมาดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันเสาร์ประจำวันศุกร์ที่ สิบแปด กันยายนนะคะในเรื่องของการงานค่อนข้างเด่นชัดชัดเจนนะคะการงานของคุณนั้นจะมีนะคะการปรับเปลี่ยนแต่การปรับเปลี่ยนนี้นะคะจะทำให้คุณนั้นทำงานได้ง่ายขึ้นค่ะการเงินนั้นนะคะมีโอกาสที่จะมีเงินนะคะไหลเข้ามานะคะแบบไม่ทันตั้งตัวนะคือเงินไหลมาตลอดวันนะคะอาจจะมีค่านู่นค่านี่นะคะเล็กๆน้อยๆตลอดวันมาทำให้นะคะคุณนั้นมีเงินเข้ามาแต่ก็นะคะอย่าทำให้กระเป๋ารั่วนะเงินเข้าแล้วก็เก็บให้ได้และในเรื่องของความรักนะคะคนรักนั้นจะพูดหวานกับเราเป็นพิเศษจนผู้ที่เกิดในวันเสาร์แปลกใจ เอ๊ะ มาไม้นี้เนี่ยนะคะจะมาเอาอะไรหรือเปล่า หรือจะมา มีความผิดอะไรหรือเปล่านะคะทำให้ผู้ที่เกิดในวันเสาร์นั้นสงสัยได้ค่ะ ต่อมาดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะประจำวันศุกร์นะคะที่ สิบแปด กันยายนนะคะในเรื่องของการงานมีเรื่องหงุดหงิดค่ะเกี่ยวข้องกับเวลานะโดยเฉพาะนะคะช่วงนี้นะฝนตกนะรวมถึงนะคะอาจจะมีปัญหารถติดเนี่ยอาจจะไปทำงานผิดเวลาได้ หรือการงานของคุณนั้นมีในเรื่องของความล่าช้านะคะและที่สำคัญนะคะในเรื่องของการเงินนั้นนะคะเงินที่รอคอยโชคลาภจะมาอย่างต่อเนื่องถ้าคิดนะคะที่จะเสี่ยงโชคนะคะผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะเสี่ยงได้นะในวันศุกร์ที่ สิบแปด กันยายนนั่นเองแต่ในเรื่องของความรักนะคะค่อนข้างนะคะที่จะกระท่อนกระแท่นหรือมีปัญหาติดพันนะคะเก่าๆมาหลายวันนะคะในวันศุกร์ที่ สิบแปด กันยายนจะสามารถเคลียร์กันได้นะเขาเรียกว่าเปิดใจคุยกันนะคะและก็มีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นด้วย